สวัสดีครับ วันนี้เลี้ยงกันที่ร้านนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ร้านอาหารคุณฟุ้งเป็นกลางวันนะครับ ลูกค้าจะจองนะครับ ทางร้านเราก็สนใจที่จะมารับประทานอาหาร แล้วก็ร้องเพลงที่ร้านอาหารคุณฟุ้งโทรจองก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็มาดูบรรยากาศนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาจากกรุงเทพก็เลี้ยงสังสรรค์ก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เราจะมีไอหมอกนะครับนี่ดูได้เลย ก็เป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับ
เธอเดินเข้ามา คนในลิ้นชัก ที่ติดนึกว่าเธอ มีหรือ เขาคงทั้งถึงทั้งทาง อยู่บนใด มาให้แอบอิง ใจฉันยัง
ก็รอมาพวกเราเนี่ยหลายคน เกือบทุกคนก็ไม่ได้รอกันมา ที่ขอไปมันไม่ได้นะครับยังไม่ได้ก็เลยร้องเพลงนี้ขัดตาทับไปก่อนนะครับ